เฮ้ย ใครเล็งอยู่ โอ้ย perk นี้ดีว่ะพอมีคนเล็งมันบอกด้วยเว้ยทุกคน มันบอกว่ามีคนกำลังเล็ง วิ่งลงๆตัวหนึ่ง โอ้นัดสุดท้ายพอดีทุกคนเอาเรื่องเกินอาร์คเราอ่ะอยากค่ายตัวนี้ก่อนนี่ออกมาแล้ว กระจายครับ อยู่ไหนอะเมื่อกี้ยังมีเสียงปืนอยู่เลย เจอ หลบไม่พ้นหรอก เอาละครับก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่เกม Call of Duty Warzone Mobile วันนี้มีปืนจะมาแนะนำหนึ่งกระบอกนะครับคือปืนไรเฟิลจู่โจมปืนกระบอกนี้ชื่อว่า STB556 หรือเรียกว่า AUG นั่นเองนะครับของแต่งที่ผมเลือกใช้นะครับจะมีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันซึ่งของแต่งทั้งหมดนะครับสามารถปลดล็อกได้ในปืนกระบอกนี้เลยทุกคนอันดับแรกนะครับปากกระบอกปืนผมเลือกใช้ซาคินเทรดนะครับข้อดีของเจ้าตัวนี้จะควบคุมแรงสะบัดของปืนแล้วก็เพิ่มความแม่นยำให้เราอย่างที่2นะครับกระบอกปืนผมเลือกใช้ 18 บูเอ็นเกอริล่านะครับข้อดีของเจ้าตัวนี้จะเพิ่มความเร็วกระสุนควบคุมแรงถีบของปืนแล้วก็ควบคุมอาการสะบัดของปืนนะครับอย่างที่3นะครับกล้องเล็งที่ผมเลือกใช้ Slacker 3.4 นะครับ scope ตัวนี้นะครับมันค่อนข้าง clean เลยทุกคนเวลาเล็งไปเห็นศัตรูชัดเจนมากแล้วก็อย่างที่4นะครับใต้กระบอกปืนที่ผมเลือกใช้นะครับผมใช้ FSS Shark Fin 90 ข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับจะควบคุมแรงถีบนะครับไม่ให้ปืนมันส่ายนะครับเวลาเราเล็งอยู่กับที่หรือว่าเวลาที่เรายิงแบบยืนนิ่งๆนะครับทุกคนแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือแมกกาซีนเลือกใช้แม็ก 42 นัดนะครับแต่ผมคิดว่าปืนกระบอกนี้มันให้กระสุนมาน้อยไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มี 42 นัดน่าจะยิงศัตรูล้มได้นะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีบมาอ่านนะครับถ้าพร้อมมาแล้วเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับไปกัน Welcome to the Warzone ครับ เกมที่จะระเบิดมือถือของคุณให้เป็นจุน มาละ ลงไหนดีเรา Battle Royale ลงนี่เลยละกันทุกคน บ้านหลังนี้ ชุบ โอ้ยเจ็บ ได้ UAV มาเฉยเลย เอ้ย
Enemy dropping into the AO.
จ้าเอ๋ เฮ้ยปืนเก็บ อันไหนแต่งเยอะกว่ากัน พอๆกันนะสองกระบอกนะ อันนี้ก็แล้วกัน ตังเรามีเท่าไหร่ละ เราซื้อเสื้อเกราะได้แล้วเนี่ย ซื้อเสื้อเกราะดีกว่าทุกคน เก็บตังไว้ก็ไม่รู้จะใช้ทำอะไรครับ โอ้ยใครมันวิ่งอยู่ข้างบนวะนะ มีคนวิ่งอยู่ข้างบนนู่นนะครับบนหลังคา
Gas is closing in.
เฮ้ยยังเหลืออยู่ 6,000 เอ๊ะมันแอบมองเราอะ
Mortar strike is inbound.
ล้มนะ
Mortar strike inbound now.
ล้มนะ ล้มนะ ไม่โดนเหรอเรียบร้อยตายเรียบร้อยซ่าเกิน ไม่ยอมหลบไง
KIA
เก็บ loadout เหรอ เฮ้ยตังเหลือ 4,000
Enemy UAV active.
ซื้อ Air Strike ดีกว่า ซื้อ Air Strike 1อัน พูดกดผิด เอ้ามันขายแต่ mortar อ๋อ mortar 4,000 mortar ถูกกว่า เฮ้ย เหมือนมีคนอยู่ใกล้ loadout เราไปดูสิ ใครมันอยู่ใกล้ loadout เนี่ย ก็อยู่ข้างบนเลยเหรอใช่ไหม
Mortar strike is inbound.
Copy. Mortar strike inbound now.
โดนปะ โดนปะเรียบร้อยตาย <laughs> mortar เรามันก็โกงเกินทุกคน
Direct hit. Enemy KIA confirmed.
Enemy KA confirm เมื่อกี้เขายิงกับใครอยู่ไม่รู้ ขอเก็บหน่อยนะ มาละทุกคน นักเรา หายตัว ไม่ได้ยินเสียงเท้าเราละปกติก็ไม่ได้ยินอยู่ละ อยู่ชั้นใต้ดินเหรอ มันขึ้นว่าชั้นใต้ดิน
Enemy dropping into the AO.
สองตัวอยู่บ้านนี้ เฮ้ยใครเล็งเราอยู่วะ เฮ้ย อุ้ย มีคนเล็งเราอ่ะเมื่อกี้ ไอ้นี่เหรอ เสียงเท้ามาอีกแล้วอุ้ยนู่นมีคนอยู่ไกลๆครับ มีคนอยู่ใกล้ด้วย โดนติ๋มยิงร้องเลยอย่างนี้ร้องเลยสไนว่ะสไนว่ะ เฮ้ยเจอพอดีเลย
Got gas inbound.
เข้าไปในบ้านละ เข้าไปยิงกันเองด้วย เก็บหมดครับไอเราก็โหดเกินนะดิปืนนี้อ่ะ ชาร์จระยะประชิดไม่มีรอดเลยทุกคน เฮ้ยเสียงเท้าเสียงอะไรวะมีคนวิ่งมา ขึ้นปะ เข้าไปแล้ว ย่องทำไม เห็ <laughs> น เฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกก็เก็บอีก เฮ้ยมีข้างล่างอีก ไหนละอุ้ย บ้านะ ฟื้น เร็ว มันไม่ทันโอ้โหแม่งฟื้นไม่ทันทุกคน อย่างชอบเลยติดคุกเลยทีนี้ คือเข้าคุกครับ
Welcome to the Gulag.
แล้ว
You're done.
โอ้โหเกือบยิงไม่โดนโอเครอดละ <laughs> แต่ว่าเราคงไปเก็บโหลดเอาเราคืนไม่ได้แล้วครับ มีที่ซื้อของอยู่ทางนี้ จะไปซื้อโหลดเอาคืนนะทุกคน ตัง 20,000 กว่า เสียงเท้าหาย เฮ้ยเสียงบั๊กอะไรเนี่ย เฮ้ย พ่อหนุ่ม อุ้ยเสียงเป็นไรเนี่ยเสียงบั๊กอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน เฮ้ยเสียงเป็นไรเนี่ย เฮ้ยสักครู่นะเสียงบั๊กเสียงบั๊ก เสียงเป็นไรเนี่ย โอเคได้ละ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยทุกคน มีคนอยู่ตรงนี้เฉยเลย เฮ้ยทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้ เสียงบั๊กอะไรวะเนี่ยไปก่อนละช่างมัน เฮ้ยทำไมเสียงเป็นงี้ <laughs> เสียงมันบั๊กหรือเปล่าทุกคน เสียงเท้าเรามันแปลกๆว่ะ เฮ้ย ใครเล็งอยู่ เฮ้ย perk นี้ดีว่ะพอมีคนเล็งมันบอกด้วยเว้ยทุกคน มันบอกว่ามีคนกำลังเล็งเราอยู่ ก็ดีอ่ะ อยากไปซื้อของจังแต่ว่า วงบีบมาแล้วนะครับอุ้ยในโกดัง2ตัว เสร็จอย่างนี้เสร็จ รอเขาวิ่งออกมาก่อน รอเขาวิ่งออกมารอเขาวิ่งออกมา เนี่ยวิ่งไปละ วิ่งโล่งๆตัวหนึ่ง โอ้นัดสุดท้ายพอดีทุกคนเอาเรื่องเกินอาร์คเราอะ อาร์คเราก็โหดเกินหรือเปล่า อย่างนี้ใครมันจะมาไหวกับอาร์คเราเนี่ย ของฝั่งนู้นยิงกันอยู่ อยากฆ่าตัวนี้ก่อนนี่ออกมาแล้ว กระจายครับ ตัวกระจาย เหลือตัวเดียวละฝั่งนี้แน่นอนเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืน คนสุดท้ายละ อยู่แถวนี้แหละครับ
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
อยู่ไหนอะเมื่อกี้ยังมีเสียงปืนอยู่เลย เจอ หลบไม่พ้นหรอก ขอ finish เท่ๆหน่อย ไม่ได้หรอกไม่ให้ finish หรอสามเลยเรียบร้อยทุกคนเป็นไงบ้างปืนแต่งมาใหม่อย่างโหด อย่าฮ่า เอาเรื่องเกิน ชนะ เอ้ยขึ้นฮอกลับเท่ๆพ่อหนุ่มผมแดง มาคนเดียวกลับคนเดียวเฟี้ยวเกิน ไอ้ยะ ทำไมภาพคลุมหมวกเราเป็นอย่างนี้ <laughs> ทำไมฮูดเราเป็นอย่างนี้ <laughs> ฮูดเราก็เท่เกิน